โอเค สวัสดีครับ อยู่กับ Anime Hime ช่วง Data Character Code Geass กันนะครับผม ในครั้งนี้เราจะอยู่กับตัวละครที่เป็น Knight of Round อีกหนึ่งตัว นั่นก็คือ Knight of Four Dorothea เอิร์นพร้อมกับหุ่นส่วนตัว Palomides ก่อนหน้านี้เราทำโมนิก้าที่เป็น Knight of Twelve ไปแล้วเนาะ บทน้อยมาก ครั้งนี้เราก็จะอยู่กับตัวละคร Dorothea ซึ่ง Dorothea เนี่ยบทน้อยยิ่งกว่าโมนิก้าซะอีก แล้ว Dorothea เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่ได้อยู่ในแผนงานเดิมของผู้กำกับ Code Geass นะครับ เป็นตัวที่จับมายัดใส่หน้างานเลย ตอนทำอนิเมะ R2 เนี่ยมันเกิดปัญหาขึ้นนั่นเองครับ เลยทำให้ตัวละคร Dorothea เนี่ยถูกจับยัดเข้ามาใส่หน้างาน ซึ่งเดิมทีแล้วตัวละครตัวนี้ไม่มีบทด้วยซ้ำครับ มันจะมีภาพ art โปรโมท Knight of Round อยู่ด้วย ตัวละคร Dorothea ไม่ได้อยู่ในภาพนั้นด้วยซ้ำนะครับ เป็นตัวที่ถูกจับยัดเข้ามาใส่หน้างานตามที่เราบอกเอาไว้ เหมือนเดิมครับ ก่อนจะพูดถึง Dorothea ก็ต้องมาพูดถึง Knightmare ประจำตัวของเธอก่อน นั่นก็คือ Palomides รหัสประจำเครื่อง อาร์ ซี เอ โฟร์ อี อี ส่วนสูง สี่จุดเจ็ดห้า เมตร น้ำหนัก สิบจุดห้าหก ตัน เป็น Knightmare Generation ที่ แปด ของกองทัพบริทาเนีย ซึ่งถูกสร้างขึ้นมาจากหน่วยคาเมลอตหรือว่าหน่วยของซูซาคุนั่นเองครับ ลอร์ดพุดดิ้งเป็นคนสร้างเครื่องนี้ขึ้นมา โดยสร้างขึ้นมาให้มันเป็นเครื่อง Exclusive ของกลุ่ม Knight of Round โดยเฉพาะ แต่ว่าเครื่องนี้เนี่ยมันเป็นเครื่องที่ไม่ได้ปรากฏตัวในอนิเมะนะครับ อย่างที่บอกไปว่าเดิมทีแล้ว Dorothea ก็เป็นตัวที่ไม่ได้อยู่ในบทอยู่แล้วทำให้ตัว Palomides เนี่ยก็ไม่ได้อยู่ในบทตั้งแต่แรกเช่นเดียวกัน จึงทำให้เครื่องนี้นั้นไม่ได้มีการไปปรากฏตัวอยู่ในอนิเมะนั่นเองครับ แล้วเครื่องนี้เนี่ยมีการปรากฏตัวครั้งแรกในมังงะ โอ ซี ปี สองพันสิบสอง ซึ่งโผล่มาก็จะมีบทเดียวกันกับอนิเมะครับ ก็คือโผล่มาแล้วก็ให้โดนซูซาคุเก็บเหมือนเดิมเป๊ะๆกับอนิเมะเลย แค่รอบนี้เนี่ยในมังงะได้เห็นตัวหุ่นด้วยก็เท่านั้น Dorothea ถึงแม้ว่าจะมีการปรากฏตัวในอนิเมะแต่จะแตกต่างจากโมนิก้านะครับที่ตัวโมนิก้าเนี่ยพอปรากฏตัวมาแป๊บเดียวแต่กลับมีแฟนคลับมากมาย Dorothea กลับไม่ได้มีแฟนคลับขึ้นมาจนเกิดกระแสครับเป็นตัวละครที่น่าสงสารมากเลยนะเป็นตัวที่แค่ถูกจับยัดเข้ามาใส่ในอนิเมะแล้วก็ตาย พอตายก็เสือกไม่มีแฟนคลับอีกต่างหากทำให้ตัวละครตัวนี้ไม่ได้มีการใส่บทอะไรเข้ามาเลยครับถึงแม้ว่าจะไปโผล่ในมังงะ โอ ซี แต่ก็ตายโดยที่ไม่ได้มีใครสนใจอะไรเลยอีกเช่นเดียวกัน โชว์หุ่นใหม่หุ่นใหม่ก็แทบจะไม่ได้ต่อสู้เลย สเปคของ Palomides เนี่ยอยู่ในระดับที่ทัดเทียมกับมอเดสเครื่องของอาเนียเลยนะครับเพียงแค่ว่าเครื่องนี้เนี่ยยังไม่ได้ทำอะไรก็ตายก่อนซะอย่างนั้น เพิ่งจะไม่ได้เห็นศักยภาพและสเปคของหุ่นเต็มๆเนี่ยอยู่ในภาคเกม Lost Story นั่นเอง โอเค Palomides เป็น Knightmare Gen แปด ที่ถูกพัฒนาขึ้นมาโดยใช้วิทยาการของคาเมลอตโดยเครื่องนี้มีต้นแบบด้วยนะครับ ต้นแบบเป็น Knightmare Generation ที่ ห้า อาฮูล่ามัสดาที่อยู่ในภาคอากิโตะตัวที่ถือ Gatling หกกระบอกนั่นเองครับ วัสดุก่อที่ใช้สร้างเครื่องนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สอง อย่างด้วยกันนะครับ โดยตัวเครื่อง Knightmare นั้นจะถูกสร้างขึ้นมาจากเกราะทานสเตนตาม Knightmare ตัวอื่นๆ แต่ว่าแขนเสริมที่เป็นอาวุธของตัวเครื่องนั้นจะถูกสร้างขึ้นมาจาก Charlotte Steel ซึ่งเป็นวัสดุที่ใช้ในการสร้างอาวุธของพวก Knightmare ครับ ยกตัวอย่างก็ทอนฟาของซูเปอร์แลนด์หอกของโกสเตอร์หรือแม้แต่ดาบของแลนสล็อตเกลก็ถูกสร้างจากวัสดุนี้ แหล่งพลังงานของเครื่องยังคงเป็นอิกดาซิลไดโดยมี Energy Failure หนึ่งตัว ระบบขับเคลื่อน Land Spinner Propulsion System ระบบดีดตัว Cockpit Injection System ระบบ Flex Sphere Sensor ที่มีการติดตั้งไว้ที่ดวงตาของตัวเครื่อง Float System ระบบบินมาพร้อมกับ Float Unit Exclusive สำหรับตัวนี้โดยเฉพาะทำให้ปีกของมันเนี่ยจะไม่ได้เหมือนปีก Float ของ Lancelot ที่ปีก Float Lancelot เนี่ยจะถูกทำไปเป็น Mass Product ไปต่อกันที่อาวุธอุปกรณ์ของตัวเครื่องครับ จะมีการติดตั้งเอาไว้ที่แขนขนาดใหญ่ของตัวเครื่องทั้งสองข้าง โดยแขนขนาดใหญ่นี้จะมีการติดตั้งตัวปืนใหญ่ ซึ่งก็คือ Hadron Cannon จำนวนทั้งหมด สิบ กระบอกด้วยกัน แต่ละกระบอกจะเป็นนิ้วมือของตัวเครื่องทั้ง สิบ นิ้วครับ ก็จะมีอยู่ทั้งหมด สิบ กระบอกด้วยกัน นิ้วมือทั้ง สิบ นิ้วนี้นอกเหนือจากจะใช้เป็นอาวุธปืนในการโจมตีได้แล้ว มันยังสามารถที่จะเปลี่ยนโหมดเป็นโหมดต่อสู้ได้ด้วย โดยโหมดต่อสู้ของมันคือ Raiden Sharp อีโซ นิ้วมือทั้ง สิบ นิ้วจะเรืองแสงสีส้มออกมา ซึ่งจะเป็นอานุภาพความร้อน หลักการเดียวกันกับ Heat Hawk Heat Sword ที่อยู่ในจักรวาลกันดั้มนั่นเองครับ นิ้วมือความร้อนทั้ง สิบ นิ้วนี้ใช้ในการต่อสู้ระยะประชิด โดยอานุภาพของมันจะอยู่ในระดับที่เทียบเท่ากับดาบ เอ็ม วี เอส นะครับอีกอย่างหนึ่งที่ติดตั้งเข้ามาก็คือเกราะบัสลูมินัสซึ่งคือเกราะสีเขียวที่มอเดสใช้นั่นแหละครับ เครื่องนี้มีการติดตั้งเอาไว้ด้วยเพียงแค่ในตัว gameplay ไม่ได้ใช้ จุดปล่อยเกราะบัสลูมินัสออกมาจะอยู่ที่แขนขนาดใหญ่ของตัวเครื่องทั้งสองข้างนั่นเองครับ เครื่องนี้จะไม่มีการติดตั้ง Slash Haken เอาไว้นะครับ ก็จะเหมือนกับตัวมอเดสนั่นแหละก็ไม่มี Slash Haken เหมือนกัน แต่ว่าจุดนี้เนี่ยมันมีแผนงานอยู่นะครับ แผนงานที่มีการล่างตัวละครตัวนี้เนี่ยได้บอกว่านิ้วมือทั้ง สิบ นิ้วอ่ะสามารถยิงออกไปเป็น Slash Haken ได้ครับ ซึ่งไม่รู้ว่าจริงไม่จริง เราก็แค่เล่ามาสู่กันฟัง เรื่องนิ้วมือยิงเป็น Slash Haken เนี่ยมีตัวเปิดเลิกไปก่อนแล้วนั่นคือกาเวนนั่นเองครับ มันก็เอานิ้วมือไปยิงเป็น Slash Haken เหมือนกัน ถ้าเครื่องนี้ทำได้ก็ถือว่าไม่ใช่เรื่องแปลกอะไร เนื้อเรื่องของ Palomides ไม่ได้มีอะไรเลยครับ หน่วยคาเมลอตของลอร์ดพุดดิ้งสร้างเครื่องนี้ขึ้นมาให้พวก Knight of Round ใช้งานทำให้ Dorothea ได้เครื่องนี้ไปอยู่ในการครอบครองก็แค่นั้นเอง ต่อไปก็มาเข้าสู่ตัว Dorothea กันบ้าง ตัวนี้ไม่มีประวัติอะไรเลย ในอนิเมะเราเห็นเท่าไหร่ก็คือมีแค่นั้นนั่นแหละ อย่างที่บอกว่าเป็นตัวละครที่ถูกใส่ยัดเข้ามา สิ่งที่รู้เกี่ยวกับ Dorothea เนี่ยมีเพียงแค่ว่าเธอนั้นเป็น Knight of Round เบอร์สี่ก็แค่นั้นเองครับตัวนี้ถูกจับยัดเข้ามาเนื่องจากว่าตอนสร้างอนิเมะ R2 นั้นมันมีปัญหาเกิดขึ้นนั่นเองครับ โดยปัญหาก็คือตัวละครตัวหนึ่งที่ควรจะมีบทบาทในเนื้อเรื่องนักพากย์ไม่พากย์แล้ว นั่นก็คือตัวโนเน็ตหรือว่า Knight of Nine นั่นเองครับ ตัวโนเน็ตเนี่ยจะเป็นตัวละครที่มีบทบาทในตัวของเนื้อเรื่อง R2 แต่ว่านักพากย์เนี่ยเขาไม่ได้พากย์แล้ว เลยทำให้ผู้กำกับเนี่ยตัดโนเน็ตที่มีบทพูดออกทั้งหมดเลยครับ แล้วก็นำตัวละครอื่นมาใส่แทนนั่นก็คือ Dorothea แล้วตัวละคร Dorothea เนี่ยก็จะเห็นว่ามันเป็นตัวหน้างานจริงๆ เพราะไม่มีบทพูดหรืออะไรมากมายเลย แล้วคนที่พากย์ Dorothea เนี่ยก็ยังเอาคนเดิมที่พากย์งาน Code Geass มาด้วย นั่นก็คือคนที่พากย์ซีซิลนั่นเองครับ คือผู้กำกับเนี่ยไม่คิดจะ cast นักพากย์ใหม่โนเน็ตเลยนะครับ ตัดบททิ้งซะงั้นยังไงวะมันถึงเส้นตายแล้วพากย์ไม่ทันหรือไงเล่นตัดบทออกไปเลย แล้วบทของโนเน็ตเดิมทีก็ต้องมาตายพร้อมกับโมนิก้าด้วยนะครับ เพียงแค่ว่าเจ้าตัวนี่จะมีบทพูดบทอะไรฉากอื่นๆด้วยแค่นั้น แต่ตัดฉากออกไปเลย แล้วก็ฉากการตายของโนเน็ตถูกเปลี่ยนไปโดยให้ Dorothea มาตายแทนครับ Dorothea ที่เป็น Knight of Four ของกูอยู่ดีๆกูไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเหตุการณ์นี้ จู่ๆกูก็มาตายซะอย่างนั้น Dorothea แม่งกุมขมับอ่ะกูเกี่ยวเหี้ยอะไรด้วยเนี่ยกูไม่ควรมาตายในจุดนี้เลย แล้วจากการที่ Dorothea มาตายแทนโนเน็ตครับทำให้ตัวละครโนเน็ตเนี่ยในปัจจุบันยังไม่ตายนะเว้ยยังอยู่ดีมีสุขจนถึงทุกวันเนี่ยต่อไปจะเป็น Dorothea บทเสริมครับ ซึ่งจะมีบทเสริมเข้ามาให้เนี่ยในตอนที่เข้าสู่ภาคเกม Lost Story แล้ว ถึงแม้จะมีบทเสริมมาให้แต่บทก็น้อยอยู่ดี เพราะอย่างที่บอกว่าตัวละครตัวนี้มันไม่ได้มีฐานแฟนคลับหนาแน่นเหมือนกับโมนิก้าครับ มีบทให้แต่บทน้อยมากเลย มีการเล่าประวัติของ Dorothea เล็กน้อยครับ โดยคุณเธอเนี่ยเป็นคุณหนูตระกูลสูงศักดิ์ตระกูลหนึ่งเลย ตระกูลเอิญซึ่งเป็นนามสกุลเจ้าตัวนั่นแหละ ตระกูลนี้เนี่ยมีชื่อเสียงมีอำนาจมากมายก่ายกองเลยครับในบริทาเนียเนี่ยทำให้ตระกูลของเธอเนี่ยค่อนข้างที่จะมีคนหมายปองเอาไว้เยอะ มีการส่งคนมาแต่งงานกับเธอเนี่ยเยอะเอามากๆเลย แต่เธอเนี่ยปฏิเสธหมดเลยครับคำขอแต่งงานกูไม่เอา เนื่องจากว่าตัว Dorothea นั้นเธอชอบชาไนเซลครับ เป็นคุณหนูอยู่ดีๆ แล้วมาเป็น Knight of Round ทำไม อ๋อ อยากใกล้ชิดชไนเซล มันเลยจะมีบทในเกมด้วยบทหนึ่งที่ตัวของ Dorothea เนี่ยจะได้เข้าร่วมการคัดเลือกเป็นเจ้าสาวของชไนเซลครับ เรียกว่าไปเลยอ่ะ แบบว่าเฮ้ยชไนเซลมันจะหาเมียว่ะ กูไปเลยทันทีอย่างเร็ว แต่สุดท้ายแล้วเธอก็ไม่ได้แต่งกับชไนเซลนะครับ โดยเหตุการณ์นี้จะเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นช่วง R2 การแต่งงานทางการเมืองขององค์ชายลำดับที่หนึ่งนั่นเองครับ องค์ชายลำดับที่หนึ่งที่เป็นพี่ของชไนเซลเนี่ยแต่งงานทางการเมืองกับประเทศจีนถูกต้องไหมและชไนเซลก็ต้องแต่งเหมือนกัน ก็เลยมีการคัดเลือกว่าที่เจ้าสาว ซึ่ง Dorothea ก็เป็นหนึ่งในว่าที่เจ้าสาวของชไนเซลนั่นเองครับ แต่อย่างที่บอกว่าสุดท้ายแล้วก็ไม่ได้แต่ง แล้ว Dorothea ก็ไปตายในตัวของเนื้อเรื่องตามเดิม สิ่งที่รู้เพิ่มเติมของตัวละคร Dorothea ในเวอร์ชั่นเกมเนี่ยก็มีเพิ่มมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็คือ Dorothea นั้นเธอไม่ดื่มเหล้านะครับเออแค่นั้นแหละไม่ดื่มเหล้าเธอชอบของหวานฮะทรงเจ้แบบนี้คือชอบของหวานว่างั้นแล้วก็ไม่แดกเหล้าไม่แดกแอลกอฮอล์ถือว่าเกมยังใจดีที่ใส่บทมาให้กับเธอนะครับไม่เหมือนกับในอนิเมะหรือในมังงะที่โผล่มาแล้วก็ตายโดยที่ไม่ได้ทำอะไรเลย Dorothea จะมีบทเยอะอยู่หรอกถ้าเกิดว่าเธอมีฐานแฟนคลับเยอะอะนะ โอเคอนิเมะฮิเมะครั้งนี้ก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า part หน้า สวัสดีครับผม
But still my heart won't stop. Why is that, I wonder? This silence, this distance, I just wanna be closer to you.